จริงว่ะ
ดึงจริงนะ
จริงไม่ปล่อยเลยเอา
ดึงจริงนะ
ไปดึงผมนะ
ก็ไม่น้อยให้หลานดึงเฉยเลย
ผม
แล้วยิ้มยิ้มเอ้า
ยิ้มเลยอ่ะ
คนอ่ะมันขาดไหม
ขาดเนี่ยเป็นต่อ
เป็นฟองอยู่เป็นฟองเป็นฟอง
เป็นผองอะไรเป็นผอง
ดึงผมเขายิ้มเลย
เราต้องมีเรื่องกันแล้วนี่
ตอนมีเรื่อง
มีเรื่อง ใส่เลยนี่
ก็เนี่ย
สู้สู้
โตสูงจะสูง พอก็แม่ก็สูงหนึ่งเนี่ย
ตัวกับสูงแม่กับสูง
อาจจะคุยแล้วจะคุยแล้วอ่ะคุย จิ้ม ไปยัง
ไปไหนเพราะมันใจกัน
เอาเลยลูกค้าไป
ไปด้วยไหมไปคาเฟ่
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
โอ้จะไปผัดมัน
จะไปผัดมัน
ต้องไปผัดมันค่ะ
ไปผัดมัน ร้านไหนนะร้านไหนนะ
ร้านเพร์ล
น้ำเพร์ล
สามวันตอบครั้ง
เยย
ร้านเพลิน
โอ้ย
3 วันตอบครั้ง3 วันตอบครั้ง
น้องต้าผัดมันอร่อยมาก
ใช่แล้ว ทำไมมันเป็นอะไรมันขาด มันคือขาดแบบนี้วะบู๊
มันกัดไง
เจ้าเด็กอยู่หรอลงอู้ขาดเยอะเลยนะนี่มันขาดเองใช่ไหม อู้ขาดแบบเยอะ
มันฟอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันฟอก ฟอกแล้วมันก็เลยขาด
มันมาป่าเหรอ
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
แล้วก็ไปพร้อมกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกันนุ่นน้อยบอกว่าไอ้ ไปรับมันหน่อยมันพักบ่ายมาหน่อย
ฟังมานะเดี๋ยวมา เตรียมของก่อน
ไปแปลงของ
เอา
อู้คือเขาท่าแล้ว
ไปนานไหมนี่
ไปแป๊บเดียว
นะไปแป๊บเดียว
เอาไปเอากระเป๋า
อาจารย์อาจารย์ไอ้ปังปังสวัสดีครับไอ้ปังปังสวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาชมนะครับ
ไอ้ อาดา อาจารย์
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเมื่อคืนกิน
อะไร
อันนี้อร่อยมาก
ที่รีวิวเหรอ
ใช่อร่อยมากเอาอะไรนะกูเอาเยลลี่ใช่ไหม เยลลี่จ้ำยังอร่อยเลย เยลลี่จ้ำยังอร่อยเลยนะคะ
ปังปังอะไรนี่ปังปังเดี๋ยวเจอพี่สวัสดีครับทำตกเลยทำโทรศัพท์ตกเลยของใครเอ่ย
อย่าซาวแหงนะ
ซาวไปเลยมันไม่ใช่ของปังปังหรอก
ไม่มีฟิล์มนะมึง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่น
ลืมเหมือนพ่อเต้ยเลย
ไม่มีฟิล์มนะ
ไอ้นอนนอนนอนเป็นอะไรนอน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 เป็นอะไรนอนนอนนอน นอน นอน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  เอาลงไปอ่ะ หืม โอ้ เจ็บไหม เจ็บไหมอันนั้นจะเจ็บไหม ทำตกเลยทำตกเลยมันไม่ใช่ของเรา
โอ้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 
อาชิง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 จริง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 อาชิงอาชิงจริง
โอ้ก็อยู่นิ่งค่ะวะ
เอาตึง หูหอนมึงเหรอ
กูหรอวะ
เอาเลยครับ
มัน สวัสดีค่ะ
เอา
อุ้มลูกใครเหรอลูก
ลูกของปอย
ไหน
ว้าย
พี่เจ ผู้ชาย
จริงมึงมุ่งมันเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้กอดข้างหลังหน่อย
ผู้ชาย เออ
เออ
กอดเด็กไปมันเนี่ย
ต้องกอดข้างหลังเอ้ยยิ้ม มันจะช่างแต่เฉย เอ้ยยิ้มละเอ้ยโอ้ยยิ้มเก่งขนาดเลย ที่รักยิ้มด้วย
เอาของแกพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ที่รักยิ้มด้วย
แมสอยู่ไหน
ไงไม่เกี่ยว มีห้าล้อหมุนเลย
มีห้าล้อหมุน
ไอ้เที่ยวไง
ทำไมรู้เรื่องเลยเนี่ย
คิดถึงนะครับ อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย
โอ้มาด้วยโอ้น้องอุ้มลูก อ๋อ หลังอ่ะ
หอบเอาข้างหลังเออ
หอบ ไปยัง
ดันดัน
โอ้ดันเหรอเอา
ดันไม่
ไม่ใช่
โอ้
ดึงหู
ดึงหูแล้วตาแล้วไหม
มีความสุข
สู้
มีความสุข
ดึงหูเขาเสร็จแล้วปุ๊บยิ้ม
ยิ้มเหรอลูกวะโอเคปะ อ๋ออย่าแกล้งนะพี่ลูก
หูหลุด
ตลกว่ะ
หลุดว่ะ
ใครจะไปกับพี่บังยกมือ
เอาละโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มัน
อย่าซาวแหงนะมันไม่มี
อย่าชาแหงนะไม่เติมไม่ได้ติดฟิล์มนะ
สาวแล้วสาวแล้ว
ไป
ไปไป
โอเค ไปคันเดียวกันหรือว่าไปด้วยกัน
แต่ว่า ต้องไปรับนุ่นน้อยเลยนะ นุ่นน้อยมันอยู่คลินิกอะ
มันไปกับเราไหม
ไปยุนบอกว่าอันพักบ่ายโมง
ใครรอขายของอ่ะ
ฮะ
ใครรอใครของ
เอาใครอ่ะ
เออ
ไปบอกข้างหลังไว้
เราไม่กด
มาไม่เจอใคร
เราไม่กด
ไปคนละคันเหรอ ไปคนละคันหรือไปด้วยกัน ขอบคุณที่ตอบมา
คิดอยู่คิดอยู่มันคือบอก คือบอกว่าเทียนหยัง น้องกลับวันพรุ่งนี้ครับตี 5ล้อหมุน ตี 5ล้อหมุน
ล้อหมุนอยู่ที่เดิม
หมุนติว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 
นี่เข้ามาแล้วต้องตั้ง
ตี 5ล้อหมุน น้องต้าไม่ใช่น้องตั้ง
น้องต้า
บอก โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ กระเป๋าแบรนด์ฟินิติงเนี่ยนี่ซื้อกับคุณหมวยบอก <laughs> ไปโปรโมทอีกโปรโมทอีก
ไปไหนกันครับเนี่ยไปเที่ยวเหรอ
ขอบคุณนะครับสำหรับไอ้ ค้อนซกมวยสีทองนะครับ โอ้เจ้าวน โอ้สำโรง ขอบคุณมากเลยนะคะอันนี้มารับถึงที่เลย ขอบคุณมากนะครับนี่เอาเหมาทุกรสชาติเลยนะครับร้านเพลิน ขอบคุณมากเลยนะครับ
ลูกก็ใส่ อยู่อำนาจ
อยู่อำนาจค่ะ
ติดตามอยู่
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เขาป้าเขาดงไปนะครับรอรถก็ได้ อุ้ยน้ำท่วมไหมเนี่ย
ไปที่ยักษ์หมดไหม
ไป3 คันไหม แล้วมันก็ไม่ได้ยินมันสตาร์ทรถไว้ไปเอามาของเอาของมาค่ะเราไปขึ้นรถกัน หรือว่าไป2 คันเลย จะไปเดี๋ยวเอารถกูไปกูจะไปรับนุ่นน้อยด้วย โอ้โอโอ้โอ จะกลับแล้วนะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวค่อย ดูใหม่นะครับ